ใครกดอ่ะ เฮ้ยมันไม่ไปอ่ะ
เนี่ยพี่อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวพี่บอกพี่อยู่ตรงไหน บิ๊กเห็นพี่อยู่ตรงไหน บิ๊กเห็นพี่อยู่ตรงไหนตอนพี่ปาระเบิดไป
เดี๋ยวผมบอก
พี่อยู่ไหนอะ
ผมเห็นพี่อยู่ตรงเนี้ยโอ้โหพี่มันอยู่ตรงไหนกันไหมนะ
ไหน
เห็นพี่อยู่เนี้ย
ไหน เออพี่
อยู่ตรงนี่ไง
ตอนนี้พี่อยู่ไหน
ตรงนี้
พี่มองเห็นไหม
ตรงนี้
เออนั่นแหละแต่นั่นมันเช้า
ผมยิงตัวนะ โคตรสูงอ่ะ เออผมอยู่ตรงนั้นแหละ
พี่ยิงหัว
เอาพี่ยิงตัวผมอ่ะ เดี๋ยวผมอ๋อจะปาระเบิดออกไปข้างนอก
นั่งบ้านเดี๋ยวนะ
ผมเอียงข้างพอ ถ่ายอยู่ดิ
ตัดคลิปเป็นไหม
เป็น
ไอ้ถ่ายคลิปอยู่ออก
ทำไมอ่ะ
Helmet protection.
ตั้งกล้องแล้วไงก็ไม่ต้องอ่านที่หรอก
เดี๋ยวกูหาว่าเอออะไรนักหนาถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เดี๋ยวเราขอขั้นสักแป๊บนึงนะครับ